วันใหม่หกสี่
อืม
แล้วตัวเองเปิดกี่บัญชี
หลาย
เออ
โอ้เขาไม่โง่ทำไงแล้วอ่ะก็เลิกทำกันเลย
อ้าว เฮ้ย คนก็บอกแล้วว่าทำไมไม่ดูอันเก่า ดู ขนาดเลขเก่าแค่เนี้ยยังไม่ดูเนี่ย
อันอันอันที่แล้วของของอันนี้นะ
โอ้
ก็เขาหัวรู้
แล้วล่าสุดมันเลขอะไรเราตัวเองก็ไม่เขียนเนี่ย
ก็ดูที่ขีดไว้ดิ
ดูที่ขีดไปใช่ปะ
เออใช่ใช่ หกเก้า
หกเก้าแล้วตัวเนี้ย
อืม
ตัวเองเปิดอะไรเนี่ย เนี่ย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  เนี่ยไหนวะ
อันนี้แหละ อืมเจ็ดศูนย์เหรอ ฮัลโหล อยู่ไหนคะ
ซื้ออะไรไง
เขาไม่มาเรียนเหรอ หยุด ล้อเล่น เขาไม่รู้ว่าไอ้อยู่แล้วเขาไม่ได้บอกเรา อยู่ธนาคาร ใช่ หยุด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  หยุดหยุด ทำไรคะ เอลค่ะ
แล้วตัวเองจะทำยังไง
ทำนี่แหละค่ะมา
แล้วตัวเองจะทำยังไง
ทำอะไร
แล้วตัวเองจะทำยังไง
มาถึง
เนี่ยแล้วตัวเองจะทำยังไงตรงเนี้ย
ไม่รู้
แล้วทำไมมันได้อย่างเยอะจังเลยซื้ออะไร
ซื้อแค่นี้แหละ
ทำไมได้เยอะจัง
อันเนี้ยได้หก
มันร่วมโปรโมชั่นเหรอ
อันนี้ได้หกแล้วคือหกว่าสิบได้อีกอันหนึ่ง
เขาเอานะ เขาเอานะ
ให้แต่อันนี้ให้แต่ที่ใส่ในสแกนสแกนให้
ไม่เขาเอาอันนี้
ว้าไม่ให้
แล้วพี่ฝนจะทำยังไง แล้วทำไมทำผิดเยอะอย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
คนก็บอกอยู่ว่าให้ดู
เอาถ้างั้นก็ต้องปิดอันนั้นแล้วก็มาเปิดให้มันตรงว่างั้นเถอะ
ผิดอันนั้นไหนจะผิดอันไหนล่ะ
ไม่ไม่ถ้าแบบถ้ายังไม่ทำอ่ะสมมติว่ายังไม่ทำ
เดี๋ยวตอนเนี้ยเห็นเลขเจ็ดศูนย์ใช่ไหมแล้วเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามอ่ะมันหายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนี่ไม่รู้นะว่า ไออันเนี้ยไม่ใช่ความผิดพี่ฝนหรอกเพราะพี่ฝนอ่ะเปิดถึงเจ็ดศูนย์ แต่สลิปเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามมันไม่มี
ถ้าเขาไม่รู้ เขาไม่มี
เจ็ดสองเจ็ดสาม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  โอ้นี่ไงเจอแล้ว
ไหนไหนไหน
สอง
ดูสิ
ส แล้วก็เป็นเจ็ดสี่อันนี้
แล้ว
ซึ่งตอนเนี้ย คนต้องไปเอายืนยันว่ามันเป็นเจ็ดศูนย์แน่นะ ไม่ใช่เปิดออกมาแล้วเป็นอย่างอื่น
ก็เจ็ดศูนย์
บอกให้ขีดให้ขีดโอ้ย น่าโอ้
ขอโทษ
แล้ว แล้วแบบ เหมือนกับว่าคนรู้อ่ะพี่ฝน แบบ ลูกตอนคนไปดูหนังโทรมาว่า ไอ้ ทำไมมันไม่มีเลขนี่ ถามยังกับคนรู้ คนรู้ได้ไงวะ
ดีครับรู้สึกไงกับการหยุดสี่วันครับ รู้สึกไงกับการหยุดยาวสี่วันครับ
รู้สึกเสียใจมากคือแบบ
รู้สึกมีความสุขมากค่ะ
มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมาก เราไม่รู้ว่าจะแบ่งสองวันแรกไว้เล่นเกมหรือว่าจะแบ่งสองวันหลังไว้เล่นเกม
ชั่วร้ายมาก
เดี๋ยว
หยุดห้าวันได้ซ้ำค่ะ
อืมใครว่าจะหยุดห้าวันตากล้องได้อยู่แค่สี่
เอ้า
วันวันจันทร์ตา
อะไรนะ
หยุดห้าวัน
กล้องยังไม่มาถ่ายนะ
ตากล้องเนาะ
เดี๋ยว
อันเนี้ยนักเรียนธรรมดา
แน่ใจ หยุดก็เหมือนไม่อยู่พวกแกก็ต้องเข้ามาทำงานธนาคารเหมือนเดิม
อืมใช่ถูก
มันจะเสร็จแล้วแหละแล้วคนก็จะไม่มาเหยียบที่นี่อีกต่อไป
วันที่ยี่สิบตัวเองวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบอะไร
นี่ จะเสร็จใช่ไหมจะเสร็จใช่ไหม
ก็นั่นแหละก็บอกว่าคนจะไม่มาอีกต่อไป
แล้ววันแล้ววันที่เจ็ด present ธนาคารมาครบเลยใช่ไหมพนักงานธนาคารตามด้านหน้า
ครบค่ะตามเรียงลายสายมาครบแต่ว่า ดูดูสภาพความเป็นจริงนะคะรอบข้างไม่มีอะไรเลย
ตอนเนี้ยแบบ รกมาก
ตอนนี้ก็มีอยู่สองคนนะคะสองคนที่สมควรจะได้เงินเยอะกว่าเพื่อนนะคะ
เห็น แอบเห็น แอบเห็นอยู่ด้านหลังกองบัญชี
ไม่คนที่คนที่สมมติได้เงินที่สุดคือคนที่หนึ่งคนที่สองนะมันทำผิดเยอะเกินไป สมควรตัดออกมาอีกสักร้อยหนึ่ง
อืมเปิดบัญชีตอนนั้นนะเขาก็ยังไม่ได้สักบาทเลยด้วยซ้ำ
ก็บอหน้าดอก คนบอกว่าให้ดูอันเก่าอันงบแล้วก็ดูเลขบัญเขียวก็ไม่ดู
ไม่ดูเลยเอาดูสลิป <laughs> แล้วก็ไม่ทำอะไรอีกเลย
โอ้หานี้แม่งมักง่าย
มากมากง่าย ทำอะไรให้มันยุ่งยากหน่อยสิไหม
แล้ว แล้วก็เลขไม่ตรงแล้วก็ผิดกันไปมั่ว
คนเยอะมาก เป็นพ่อเขาแล้วเนี่ย
อืมเป็นพ่ออันตอนไหนวะ
เราเลขก็ไม่ตรงเลยเนี่ย
อืม อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกอันนี้มันของเพื่อนพี่เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
แล้วแน่ใจว่าของเพื่อนพี่ฝนหมด
อืมสองเล่มแรก
เอ้ยแล้วพรุ่งนี้ได้ทำอะไรไหมวะน่าจะไม่นะ
อ่ะ อย่าถ่ายด้านข้างดิ
พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้ก็อยู่บ้านแยกย้ายกันนอน เก็บแรงไว้
พรุ่งนี้ก็ต้องมาอีก
เอ้าจริงอ่ะ
เขาหนีไงก็ยังก็ยังไป
ทำไมล่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับไปแล้วก็นอนดึกๆเหมือนเดิม
เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งขีดเจ็ดเจ็ดหนึ่งขีดเจ็ดชลที
คืนนี้ตัดวิดีโอแม่งนานๆสักตีสามแม่ง
แอร์เย็นมาก
ห้าเก้า
สักตีสามค่อยนอนดีกว่า นอนเช้าพ่อบอกไม่ให้นอนดึกด้วยเดี๋ยวนี้ เมื่อคืนโดนพ่อว่าเฮ้ยลูกนอนดึกไปไหมห้าทุ่ม เดี๋ยวนี้กูนอนเช้าแม่งไง
ตีหนึ่ง
ตีสาม
ตีหนึ่งก็เช้านะ
ปึ๊ด
อะไรแล้วไม่สบาย
ตีสามแล้วก็อีกสองชั่วโมงลงมาอาบน้ำแล้วก็นอนต่อ
บ้าตีหนึ่ง
เจ็ด
ตีหนึ่งไม่เช้าเลย
เจ็ด
ตีหนึ่งแม่งไม่เช้านะเฮ้ย
พี่ฝน confirm นะว่าต่อไปมันจะเป็นเจ็ดหนึ่ง
ตีหนึ่งอะดึกสุดแล้ว
เออถ้ามันผิดพี่ฝนนะ
ตีหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่แบบเราปั่นรายงานกันใช่ไหม
ดู
ปั่นรายงานเสร็จก็เกือบตีหนึ่ง
เห็นไหมแทนที่จะทำพวกนี้ให้ได้มันเสร็จก็มาติดบัญชีผิดโอ้
อ่าไม่ไหวละแค่นี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ผมนายโอซีแซนแม็กตอนนี้จะมาดูให้รีวิว
ไม่ไม่เข้าใจความอยาก
iPhone จีนของเพื่อนนะครับตอนนี้อยู่ธนาคารโรงเรียนครับมีเสียงแอร์อีแก่ตัวหนึ่งครับไม่ต้องสนใจมัน เนี่ยครับ iPhone จะเห็นกล้องนะฮะเห็นละ
เอียจะท้ายกล้องเลยอุบาท
แป๊บนึง นะครับ
รีวิวสิ
ตอนนี้ด้านหลังครับเนียนมากเดี๋ยวแป๊บนึง
เร็ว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 รีวิว
แป๊บนึงครับ
เราเอาไปลง YouTube นะ
เนี่ยครับเหมือนเหมือนนะครับ
เออมาลงอยู่แล้วลง
iPhone Design by Apple
ถ้าลงถ้าลง YouTube แบบต้องแบบถึงขั้นแงะออกมาดูเลยว่า
แป๊บนึงครับ
เออแกะฝาหลังใช่
โอ้ยอย่าไปแกะมันมันจะออกเดี๋ยวแม่ด่า
อะไรวะ Apple อะไรวะ
ออก
ถ่ายนอกสถานที่ครับ Apple in California Assemb อะไรวะ in American Model มันมันบอกทุกอย่างตอนแรกผมเห็นผมก็นึกว่า iPhone ครับ ที่จริงมันก็ iPhone จริงๆเหรอครับ ใช้ iPhone จีน
น่าจะโมเดลมั้ง
นะ เป็นว่านี้ดีกว่ากลับมาที่เดิม
อะไร
ลองเปิดใช้งานดู
ละอันเอาไป มาให้ติดสงครามคนละอัน
อืม อะไรวะ
ทำไมอืม
เรียน มีสไลด์ครับมาสไลด์ไปป๊อกอ่า เหมือนแป๊บหนึ่ง
พี่ฝนตั้งใจทำงานแล้ว
ไม่เอ้ยเกะกะ ตอนนี้ผมตั้งถ่ายบนขาตั้งกล้องครับไม่ค่อยสะดวก ตั้งข้าง วายหน่อยเฮ้ย
ที่เขาทำไมไปเป็นอันนั้นหรอ
นะครับ
อ่า
หนึ่ง
ที่เขาอยู่ในนะจ่าอากาศอะไรนะ
อืม
ลองทดสอบกล้องแล้วกันนะ
ตำรวจอะไรบางอย่างไม่รู้
เครื่องหน่วงมากครับ
ทำไมไปเป็นอันนี้วะ
สเปคมันแบบหน่วงมากตอนนี้ แต่
มันไม่เข้าใจนะ
ไม่โฟกัสนะครับ
คนก็ว่าตำรวจ
ไม่ auto focus นะครับ
ไม่ดีทหารไม่ดีทำไมยังมีคนอยากเป็นในร้อยในสิบใน
ห่างออกมาหน่อย ไม่โฟกัสนะ
เอาก็ต้องมีอยู่แล้ว
พัน
แป๊บนึงผมโฟกัสด้วย
มันเท่จะตายแก
ดูแล้วกัน
แล้วเขาก็ว่าเงินก็ไม่ดี อะไรก็ไม่ดีอะไรวะ
มันมีเกียรติไงเป็นอาชีพที่มีเกียรติ
และตำรวจอย่างนี้มีเกียรติหรือเปล่า
นะ
มีแต่คนดูถูกว่า
มีแต่คนสาปคนแช่ง
มี white balance
เออว่ามาหาปรับ
ซึ่งผมก็ยังไม่เห็น
ไม่
ครู
ใ
คือ
ปรับอะไรนึกออกไหม
น
นายร้อยกับตำรวจนายดาบมัน
ใน iPhone จริงผมยังไม่ได้ไม่
คนละอัน
ต่าง
เคยดูไง
เหรอ
กันนะเว้ย
นะ
นายร้อยก็ไปทำอะไร
ปล่อยเขาคุยไปครับ เหมือนอยู่นะครับ
นายร้อยเฮียนายร้อยโง่จะตาย
ดูนะครับมีอันหนึ่งผมผมยังตกใจครับคล้ายๆกันกดสองครั้ง
นายร้อยก็ไม่ใช่ตำรวจว่ะ
มีขึ้นมาครับผมงง
นายร้อยก็ไม่ใช่ตำรวจว่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง อะไรวะ
นี่ผู้สนับสนุนรายการไม่
นายร้อยก็คือตำรวจ
ฮะ
นายร้อยก็คือตำรวจ
ผู้สนับสนุนรายการสองขวดอยู่ตรงนั้น
โค้งอะ
ใช่เหรอ
ผู้สนับสนุนรายการนะครับผู้สนับสนุน
เห็นไหมไม่ได้
สนับสนุนรายการครับ เพราะว่าตากล้องกินไปแล้วสองขวด หน่วงมากครับดูจากลักษณะแล้ว
ที่จะบอกว่า
ไม่มีอะไร
ถ้าจะไปเป็นพวกเนี้ยไปเป็นทหารดีกว่า
นะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้
ทหารน่ะอยู่ในค่ายที่แบบเขาจะเลี้ยงเรา
ซึ่งดูลักษณะภายนอกเหมือนนะครับ แป๊บนึง
ก็มี
อ่า แบบนี้แล้วกัน
อาหารให้มีอะไรให้
โฟ กัสไป เหมือนนะครับเหมือนเหมือนจริงๆ
จะอยู่ค่ายกี่เวลาค่ายกี่โมงค่าย
มีตรงนึงผมติดใจมาก บลูทูธมาจากไหนวะ นะ
เนี่ย
ผมก็งง ไอ้ฝนฝน
เออใช่แล้วด่าเลย
ไอโฟน ไอไอโฟน ไอโฟนมีบลูทูธไหม
มีบ้านคนบ้านแกมีบลูทูธเหรอ
ไอโฟน ไอโฟน
มี
ไม่มี
ไม่มี
เออ นะครับ
มีด้วยเหรอ
นี่เป็นจุด fail ของตัวนี้
แต่ใช้ไม่ได้
ฮะ
iPhone อ่ะมีบลูทูธแต่คือว่า
มันใช้กับพวกอันนั้นเปล่าพวกหูฟังไร้สาย
ใช้อันธรรมดาไม่ได้
อ๋อ นะครับ
ใช้กับพวกเครื่องธรรมดาไม่ได้
แต่อันนี้อันนี้จะมาบูเพลงให้กันยังได้ครับ ซึ่งเป็นข้อดีของ iPhone จีน มี Google App Store เนี่ย เขาเขียนว่าเป็นหนึ่งครับ Service อะไรวะ
ไม่ไงคือแบบ เทคโนโลยีของบลูทูธ iPhone
Service นะครับ
มันสูงกว่าถ้าคนเข้าใจไม่ผิด
มีหลายอย่างที่เหมือน iPhone จริงๆแต่มันก็ยังไม่ใช่
มันเป็นบลูทูธแบบ
iPhone ฟุตนินจา
ซึ่งเครื่องทั่วไปอ่ะมันไม่ถึงสิบ
นะ ลองก่อนแล้วกัน
สามสิบเมตรแล้วมันไม่มันไม่ support กันนะ
ต้อง iPhone เท่านั้น
นี่
เออ
หน่วงนะครับ หน่วงมาก
ไม่ใช่ว่ามันไม่มีมันมี
หน่วง
แต่มันใช้ไม่ได้แค่นั้นเลย
หน่วง แล้วก็หน่วง
แกคือความรู้ใหม่นะ
ฟันมั่วๆครับ ดูครับระเบิด มันหน่วงมาก
ไม่พูดหรอกเขาอัดวิดีโออยู่
นะ
มันไม่ได้นะ
รู้สึกมันหน่วงมาก
สนุกไหม
ถ้าคนเข้าใจไม่ผิดนะ
กำลังสนุกครับตอนนี้
คนเคยฟังนะแต่เขาบอก iPhone
คลิปยาวสี่นาทีไม่รู้ใครจะดูว่าแบบนี้ไร้สาระขนาดนี้
ไม่ใช่ว่ามันไม่มี
นะ
iPod ก็มีนะ
มันมีแล้วเราใช้ไหมกลับมา
ใช้ไม่ได้
อ่าก็กลับมาดู
เหมือนนะครับแต่ตอนเล่นเนี่ยโอ้อยากจะบอกว่า
เหมือนบีบีอ่ะก็ใช้ยากนะบาง
เออใช่ใช่ใช่บีบีใช้ยาก
บางท่านทิ้ง ดีกว่าครับ
จริง
แต่ก็ใช้ได้
ว่าฟุตนินจาไปเล่นบน Facebook ดีกว่าครับ สนุกกว่าเยอะ
ใช่ครับ
ล็อกจอนะครับ เราลองไม่ล็อกดูซิอ่ะ
ๆไม่หมด
มาลองเอียงข้าง
แต่ก็ดีนะที่มาไม่ทันเครื่องคุณก็มันเก่า
gyroscope ไม่ทำงานนะครับ ครับ ไม่ง่ายนะครับ
เออมีมีมี jetpack ไหมครับ jetpack
ทำยังไงให้มันเทพนะ
เอ่อ jetpack นะครับแป๊บนึงครับ
เฮ้ย
คงไม่มี
รู้สึกไม่มีครับ
ยังไงครับเขาจะ
ไม่มีครับ
มี Angry Bird แต่เราขอไม่ลองเล่นแล้วกันนะครับขอไม่ลอง
ยังไงวะ เงินหมดแล้วเหรอ
เออ Angry Bird นี่
อืม
Bird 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 แดงหรือ
เดี๋ยวก่อนกูต้องไป
Bird เหลืองครับ
สอง
เอ่อแป๊บนึงครับ Bird แดงครับ
กูต้องไปสองหกสองหก
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวก่อน
กูถ่ายข้างในกูลืมโฟกัส
มันก็แบบ มันมีมีไหมในอันนั้นอะ
นะ ไม่มีเนี่ยครับมีอันนึงผมผมเห็นเมื่อกี้เอฟ
มีแต่ตอนที่เราต้องยืมมาใช่ไหมถ้าจะ
เอ็ม Radio นะครับ
คนไม่มีเท่า
โอ้
คุณงงไหมครับ iPhone ปกติมีวิทยุไหมครับ
นี่ไงอันนี้หรือเปล่า
เอาคุณดิ
ฝนฝนฝน
อะไร
สามพัน
iPhone ปกติมีวิทยุไหม
ไม่มีไม่มี เอฟ เอ็ม
อันนี้นะครับ อันนี้มี อันนี้ทางจีนเขาสนับสนุนให้เราครบครับ Wi-Fi ก็มี File Manage ก็มีนะครับ
นี่ไงอันนี้คืออะไรอ่ะ
มาดูความจำดีกว่า เป็นยังไง
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ความจำในตัวเครื่องนะครับหกสิบสี่ จิกนะ
เหลือสองอันเนี่ย
ผมก็เออ
ถึงเหรอ
แรกสี่
มันมันเจ๋งมากครับ
อืม
ถึงเหรอ
detail แล้วก็ความจำในเครื่องนะครับสามจุดหก
ก็ดูสิเนี่ยกูเห็นในบัญชีไหมเนี่ย
จิก หรือว่าเมมประมาณสี่จิกนั่นเอง
อุ้ยสวัสดีมากเท่าไหร่
รู้สึกว่า อ่า จีนเขาให้หลายอย่างดีกว่า iPhone อีกนะครับ
สองสามหนึ่ง
แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถ
เกินเกินโคตรเลยวะ
ดาวน์โหลดแอปหรืออะไรได้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเพราะไม่ใช่เครื่องของผมนะครับ
ปากแตก
นี่ครับปุ่มต่าง
ก็คงเหลือเดินสอง
ๆ สั่นนะครับเปิด
สองสองหนึ่ง
อ่าแป๊บหนึ่งให้เดี๋ยวคลิปคลิปหนีบกระดาษไหนวะ
ไม่มีสองแผ่นแล้วก็ลืม
ยังไงผ่านโต๊ะ
คลิปหนีบกระดาษอยู่ไหนครับ
นะ
ฮะ ไม่เมื่อกี้ว่าครูมานั่งเล่นอยู่แถวนี้ มานั่งบิดขาตั้งกล้องอยู่
ปิดเองนะหรือว่า
คนคือแบบ
เอ้ยเป็นเกลียวๆอ่ะบิดแล้ว
ต้องไปนั่ง import ดาวน์โหลดแบบ
เออช่างมันนะครับ แปลว่าไอ้เรื่องที่ว่าจะเอ่ยเปิดให้ดูร่องซิมแปลว่าข้ามไปนะครับ
คน คนไม่เคยถึงสักที
ใช้ซิมธรรมดาเหมือนกับโทรศัพท์ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาดูรายการไร้สาระนะครับ
เปิดเว็บไซต์หา
สวัสดีครับ
เคยเห็นเคยเห็นรีวิวของเล่นไหมโฟนจีน
ภาพผ่านกล้อง iPhone จีนนะครับ ตอนนี้ผมโฟกัสไว้ที่หน้าจอ iPhone นะครับ ซึ่งรู้สึกว่ามันไม่ต่างกับกล้องสมัย กล้องสมัย วี จี เอ ครับ ที่มันติดกับโทรศัพท์ สมัยนั้นรู้สึกของ Sony นะครับ ยังคุณภาพดีกว่านี้
มันต้องอันนั้นด้วยมันต้องถ่ายจาก iPhone ไปลงดิ
เสียดายเราไม่มี iPhone เนาะ ไม่จะมาทดสอบ
ไปยืมของจริงๆไป
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ อันนี้เกี่ยวกับ iPhone จีนตัวนี้
อ๋อก๊อปได้เหมือนไหมครับ
ผมว่าเนียนเกือบทุกด้านครับ เท่าที่ผมนั่งดูแล้ว
ถ้าเร็วกว่านี้จะใช่เลยครับ
ครับ
ไม่ไม่ต้องฟอนต์ตัวหนังสือด้วยค่ะ
ฟอนต์ฟอนต์
ฟอนต์ค่ะฟอนต์
ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับแป๊บนึงครับ
แล้วก็กล้องนี่ห่วยแตกมากค่ะอย่าไปบอกใครเชียว
ปุ๊บเนี่ยครับ เราเห็นตัวหนังสือไปแล้วเนาะ อ่าครับ ตัวหนังสือแบบ ผมนึกว่าฟอนต์พิมพ์ไทยแต่ก่อน เวลาใน Facebook ยุคแรกๆครับ ตัวหนังสือแบบนี้เลย อ่า ครับ มีอะไรอีกครับ
กูมาไม่ติดที่เดียว
จบแล้วครับ
ครับ
น่ามันติดเลย
ขอบคุณครับ